1 นาทีกับกปถ.
ปัญหาที่ผู้ขับขี่อาจพบหลังจากเปลี่ยนล้อรถ คือล้อหลุดขณะรถกำลังวิ่ง ซึ่งอาจมีสาเหตุจากการใช้บล็อกลมในการขันน็อตล้อรถทำให้ล้อเอียงขณะใส่น็อต น็อตปีนเกลียว หรือขันน็อตไม่แน่น และการเลือกขนาดล้อแม็กซ์ไม่เหมาะกับขนาดของยางรถ หากเกิดปัญหาล้อหลุด ควรแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการถอดน็อตจากล้ออื่นๆ ล้อละตัวมาใส่แทนที่ จากนั้นขับช้าๆ เข้าศูนย์บริการเพื่อเปลี่ยนล้อ และควรเลือกใช้ศูนย์บริการที่ได้มาตรฐาน เลือกขนาดล้อแม็กซ์ที่เหมาะสมกับขนาดยางรถ รวมถึงการใช้ล้อแม็กซ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมด้วยค่ะ ทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย เชิญชวนเจ้าของรถใช้บริการตรวจสภาพความพร้อมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ฟรี ณ ศูนย์บริการของภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 15 เมษายน 2566
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม